สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆวันนี้ผมได้นำวัตถุมงคลของพระเกจิคณาจารย์รูปหนึ่ง ของเมืองปากน้ำมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ร่วมศึกษาร่วมกันนะครับ ขอเกริ่นก่อนนะครับว่าวัดพิชัยสงครามเป็นวัดที่สร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย เดิมมีชื่อเรียกว่าวัดโพ โดยวัดแห่งนี้ปรากฏต้นโพขนาดใหญ่ อยู่เรียงราย ด้วยในตัวเมืองสมุทรปราการมีวัดใหญ่ๆตั้งอยู่สามวัดด้วยกัน วัดที่ตั้งอยู่ด้านในนั้นเรียกว่าวัดใน ชื่อเต็มว่าวัดในสองวิหาร วัดที่ตั้งอยู่กึ่งกลางเรียกว่าวัดกลาง ปัจจุบันเรียกว่าวัดกลางวรวิหาร และวัดนอกซึ่งอยู่บริเวณ นอกก่อนเข้าตัวเมือง เรียกว่าวัดพิชัยสงครามนะครับ ครับที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็เป็นเหรียญรุ่นแรก หลวงพ่อเขียนวัดพิชัยสงครามนะครับ หรือพระครูประสาทยติคุณนะครับ ลักษณะรูปร่างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหน้าด้านหลังมียัน ตอนนี้พบมีแค่สองเนื้อนะครับ เนื้ออัมปาก้ากับเนื้อทองแดงนะครับ ลักษณะจำให้แม่นๆนะครับเพื่อนๆ นี่เนื้ออัมปาก้านะครับ เป็นเหรียญที่มีอายุเก่าแก่นะครับ การสร้างปีสองสี่แปดสามนะครับ เป็นเหรียญเก่าแก่อยู่เหรียญหนึ่งนะครับ มีอายุการสร้างยืนยาวนานนะครับ นี่นะครับ ลักษณะการดู ก็ลองดูได้นะครับ นี่นะครับ พบเจอที่ไหนก็ส่องได้นะครับ นี่นะครับ รูปร่างเป็นงี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าจะต้องคมๆแบบนี้นะครับ ดูลายผมนะครับ ดูลูกตา ดูเม็ดตา ใบหูจะต้องคมๆแบบนี้นะครับ พิมพ์ต้องเป็นแบบนี้ ข้างบนนี่ก็เป็นตัวอักษรที่ว่า เป็นการให้พรนะครับ อ่านว่าขอจงถึงพร้อมด้วยความเจริญสุขสวัสดีนะครับ เป็นพรที่ดีนะครับ ส่วนด้านล่างก็เป็นฉายาของท่านนะครับ พระครูประสาทยติคุณ ถ้าเป็นเกจิรูปหนึ่งที่ว่าเก่งพุทธาคมเหมือนกันนะครับ ท่านได้สร้างวัตถุมงคลไว้หลายอย่าง เช่นเหรียญรุ่นแรกปีสองสี่แปดสามที่กำลังดูอยู่ตอนนี้นะครับ และมีก็มีเหรียญรุ่นสอง ปีสองพันห้าร้อยสิบหกนะครับ แล้วก็มี พระพิมพ์พนมมือพระโมคคัลลาสารีบุตรนะครับ ตอกยอยักษ์เป็นวัตถุมงคลที่สร้าง ของท่านนะครับและมีอีกมากมายนะครับ นี่นะครับ การดูก็ไม่ยากนะครับอันนี้เนื้อทองแดงนะครับ การดูไม่ยากเหมือนกันนะครับ ด้านหน้าด้านหลังเหมือนกันทั้งสองเนื้อนะครับ เป็นบล็อกเดียวกัน อยู่ที่ความสวยนะครับ เก็บดีก็จะสวยหน่อยนะครับ ครับเหมือนกันทุกอย่างครับ พบเจอได้น้อยนะครับเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ ถูกบรรจุอยู่ในรายการประกวดพระเครื่องด้วยนะครับ ของจังหวัดสมุทรปราการ นี่ครับ ดูเนื้อดูอะไรให้เก่านะครับ ดูไม่ยาก ตัวตัดแล้วก็เป็นข้างปั๊มนะครับ นี่นะครับ ตัวตัดเป็นข้างปั๊ม เหมือนกันนะครับ นี่นะครับจุดจ่ายตังก็จะต้องดูตรงนี้นะครับตรงหูนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่นะครับ เหรียญเก่าๆจะปิ้นแบบนี้นะครับสังเกตตรงนี้ดีจะปิ้นๆนะครับ นี่นะครับ จะปิ้นๆเลย ตามธรรมชาตินะครับ ของการปั๊ม นี่นะครับ นี่ครับปิ้นเป็นไอ้นี่มาเลยนะครับ รูหูเป็นแบบนี้นะครับ นี่ตัวยันชัดเจน ตัวตัดข้างนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับดูให้ธรรมชาติอย่างเดียวครับไม่ยากครับโลหะ นี่ก็เหมือนกันนะครับ นี่ครับเดิมๆเลยครับ ฝุ่นฝุ่นไม่ต้องปัดออกครับ นิยมความเดิม นี่ครับด้านหลังนะครับบางเหรียญนะครับ จะสังเกตตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ หลวงพ่อท่านจารให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ ส่วนมากเจอในเนื้ออัลปาก้านะครับจะเป็นจานหลวงพ่อนะครับ เพิ่มเติมไปอีกนะครับ นี่ครับ ดูครับ เป็นปีกออกมาเลยนะครับด้านหลัง เห็นไหมครับ นี่ดูไม่ยากนะครับ เหรียญเก่าเหรียญหนึ่งของเมืองปากน้ำสมุทรปราการเลยนะครับ เหรียญยอดนิยมเลยนะครับหายากไม่ค่อยเจอนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีหรือว่าเจอไว้ถือว่าโชคดีนะครับ มีพรให้ด้วยนะครับนี่ ขอจงถึงพร้อมด้วยความสุขสวัสดี ขอจงถึงพร้อมด้วย ความเจริญสุขสวัสดี ทำได้สวยนะครับหน้าตานี่ ชัดเจนเลยนะครับเหมือนหลวงพ่อเป๊ะเลย นี่นะครับพระครูประสาทยติคุณหลวงพ่อเขียนนะครับ ครับดูไม่ยากใช่ไหมครับเพื่อนๆนี่นะครับ เหรียญดีเหรียญหนึ่งที่มีอายุการสร้างยาวนานนะครับปีสองสี่แปดสามนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีไว้ก็ ถือว่าโชคดีนะครับ ปัจจุบันเริ่มหายาก ถึงเจอก็ไม่ค่อยจะสวยนะครับ ครับเพื่อนๆ ถ้าถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ